รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามายืนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามนะคะ เราจะมาตามหาคนดีในดวงใจค่ะ และคนดีในดวงใจของเราวันนี้คือ คุณครูกุศลประยูรช่วยนะคะ เป็นคุณครูสอนโรงเรียนเทศบาลสามนี่เองค่ะ และนอกจากท่านเป็นคุณครูแล้วนะคะ ท่านก็ยังเป็นวิทยากรลูกเสือ และท่านยังใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ ค่ะ เราก็ไปดูการใช้ชีวิตของท่านกันเลยนะคะ
มันอาจจะดูเล็กน้อย อย่างน้อยก็ดีที่ได้ทำไม่สนว่าใครจะจำในสิ่งที่ได้ทำไป ขอแค่เราเป็นคนดี คิดและทำสิ่งดีเรื่อยไปศรัทธาในสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
ค่ะนี่เราก็มาอยู่กับคุณครูกุศลประยูรช่วยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูกุศลประยูรช่วย ขอเรียกสั้นๆว่าคุณพ่อดีกว่านะคะ มันจะง่ายต่อการเรียก ค่ะ คุณพ่อ เป็นคุณครูสอนโรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วคะ
เอ่อ ก็ใช้ชีวิตการเป็นครูมาทั้งหมด สิบสามเกือบสิบสี่ปีนะครับชีวิตของการเป็นครูที่นี่ เริ่มแรกจาก พ่อนี่ คือไม่คิดว่าจะจะมาเป็นครูนะชีวิต เอ่อคิดว่าเรามา ตอนนั้นมันเนี่ยมาเขาเรียกว่า ตราพนักงานจ้าง พนักงานจ้าง หรือว่าลูกจ้างชั่วคราวสมัยนั้นเขาเรียกว่าลูกจ้างชั่วคราว ทีนี้พอมา ได้สอนเด็กก็เออ เรานี่ทำท่าจะเป็นครูกัน นะ
รู้สึกชอบ
รู้สึกชอบเออเราได้อยู่กับเด็กเราได้ศึกษาจิตวิทยาของเด็ก แต่ละวันแต่ละวัน ก็เหมือนที่พูดว่าเด็กก็เหมือนผ้าขาวนะ เด็กก็เหมือนผ้าขาว เราจะเอาสีอะไรไปเติมให้ แต่งให้ เขาก็เขาก็ดูสวย
พ่อมีแรงบันดาลใจยังไงคะที่ได้มาเป็นคุณครูคะ
แรงบันดาลใจนะครับ ไม่นึกนะครับไม่นึกคือคือมีมีมี มีการกระตุ้นนิดนึงนะจากชีวิตที่ผ่านมามีการกระตุ้น กระตุ้นจากคนเป็นพี่ชาย นะคนเป็นพี่ชายบอกว่า เออ ถ้าจะเลือกอาชีพอะไร เราสองคนพี่น้องนะ ให้ไปคนละสาย อ่าพอดีพี่ชาย ตอนนั้นพี่ชายรับราชการเป็นตำรวจเออน้อง ถ้าพี่ไปเส้นนี้น้องก็จะไปเส้นนี้ ผมก็เลย เป็นครูนี่แหละนะเป็นครูก็บอกว่าเป็นตำรวจ ช่วง หนุ่มๆมันดูที่ แต่พอบั้นปลายชีวิตใกล้เกษียณนี่ไม่ไหวแล้ว แต่คุณครู ตอนแรกๆมันไม่เท่หรอกแต่พอ เกือบเกือบบั้นปลายชีวิตเนี่ยโอ้ คนนี้เป็นผอคนนี้เป็นรองผอ
อืม ค่ะ
คนนี้เป็นครู ชำนาญการชำนาญการพิเศษโอ้มันดูแล้ว
โอเค
มัน ดูเท่นะครับดูเท่สำหรับพ่อเพราะว่าเออ ก็เลยจับอาชีพนี้มาตอนนี้ก็ อยู่ในชีวิตนี้สิบสามปีกว่าๆสิบสามปีเกือบสิบสี่ปี
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วคุณพ่อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไหมคะกับการที่ทำงานนี้แล้วก็อยู่กับเด็กๆที่ซุกซน
อ่า ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่ว่าอาชีพอะไร เหนื่อยทุกอาชีพว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อย กับภาระหน้าที่ที่เรามา มาเรียกว่ามา มาเป็นแบบให้กับนักเรียนนะครับ ในแต่ละ ปี ยกตัวอย่างว่าในแต่ละปีการศึกษานี่ ระบบการเรียนการสอนมันจะเปลี่ยนอยู่เรื่อย
อืม
มันจะเปลี่ยนอยู่เรื่อย เราต้องปรับให้ทัน
อืม
ปรับให้ทัน นะไหนเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมันก้าวหน้านะมันก้าวหน้า คอมพิวเตอร์นี่ยอมรับเลยว่ามันต้องปรับให้ทันนะ
อืม
แต่ทีนี้พ่อมัน ปูนนี้แล้วนะ มันเกือบจะ ห้าสิบแล้วอย่างนี้ บอกตรงๆเลยว่า ต่อไปนี้ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเพราะว่าเรามีใจรัก
อืม
รักอะไรล่ะรักที่เป็นแบบให้กับลูกศิษย์ ที่พ่อสอนวิชาลูกเสือเนี่ยระเบียบวินัยเนี่ย สามารถเอามาใช้กับนักเรียน ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวิชาลูกเสือนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือแรงจูงใจที่ทำให้พ่อไม่เหนื่อย
อืม
นะครับไม่เหนื่อย แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะแล้วคุณพ่อมีการแบ่งเวลากับที่ทำงานแล้วก็ครอบครัวอย่างไรบ้าง
อ่า การชีวิต ช่วงแรก เหนื่อย
อืม
ก็ทำยังไงเราเลี้ยงลูก คือ ผู้ชายนี่เลี้ยงลูกกับผู้หญิงเลี้ยงลูก
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันนะ ไม่ว่าด้านไหน ไม่ค่อยได้ ก็เลย อะไรดลบันดาล แบ่งเวลาแบ่งเวลา เวลานี้ ในแต่ละวันเวลานี้ตื่นขึ้นมา จัด อาหารให้ลูกพาลูกไปโรงเรียน พาลูกไปโรงเรียนส่งลูก โรงเรียน พอส่งลูกโรงเรียนเสร็จพ่อก็มาทำงานอีกโรงนึงมาสอนหนังสืออีกโรงนึง พอถึงเวลารับลูก รับลูกแล้วก็ กลับบ้าน นะ รถหนึ่งคันเหมือนเปรียบเสมือนบ้าน อาศัยกิน อยู่ในรถ กลับออกจากบ้านหกโมงเช้า เพราะว่าอยู่นู่นอำเภอจะนะ หกโมงเช้า ถามว่าตื่นที่เท่าไหร่ ตื่นตั้งแต่ บางที ตีสี่ตีสี่ครึ่งตื่น จัดการ วางแผนเรื่องอาหารเช้าให้ลูกทั้งสองคน เสร็จ มันมีอยู่ช่วง ใช้รถกินมาในรถ กินมาในรถทั้งลูกลูกสองคนกินกันไป พ่อก็ขับรถ ถ้าหยุดกินเวลา เวลาไม่ทัน กินกันไปก็ขับรถมาหาดใหญ่
ต้องแข่งกับเวลา
ขับรถมือเดียวพ่อก็กินไป แข่งกับเวลาต้องให้มาถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่งคือวันปกติ พอวันธรรมดา
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ต้องไปอยู่ที่สวน แล้วที่สวนนี่คือ เขาเรียกว่า อะไร ใช้ชีวิตแบบเกษตรพอเพียง เพราะฉะนั้นไม่พอกับการเลี้ยงลูกสองคน ไม่พอ อาศัยเงินเดือนพ่อคนเดียวลูกสองคนไม่พอ จะต้องไปทำเกษตร แบบพอเพียง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักทำสวนยาง นะเอาหมด
นี่ตอนโรงเรียนก็คุณพ่อก็ตามไปทำแบบพอเพียง
นะทุกวันนี้ก็ยังใช้แบบนี้อยู่ต้องยึดคำหนึ่งขยันประหยัดซื่อสัตย์พัฒนา
ค่ะแล้วนอกจากนี้คุณคุณพ่อเป็นคุณครูแล้วคุณพ่อยังเป็นวิทยากรของลูกเสือด้วย
เป็นวิทยากรลูกเสือ ปกติ การเป็นวิทยากรลูกเสือหรือโรงเรียนมีกิจกรรมนันทนาการ นันทนาการ เขาเรียกว่าการนันทนาการเนี่ยมันจะเกิดกับเวลาเราทำกิจกรรมไม่ว่ากิจกรรมอะไรเช่นมีการอบรม ยาเสพติดมีการอบรม โรงเรียนถนนสีขาวนะ อะไรพวกนี้ ก่อนที่จะรวบรวมเด็กให้อยู่ในระเบียบได้
ในกรอบ
ในกรอบจะต้องมีการนันทนาการ สามารถที่จะ จัดการเกี่ยวกับการ อยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมในการเข้าค่ายของลูกเสือต่างๆนะก็สามารถจะทำได้ นี่นี่คือกิจกรรม
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการที่เป็นอะไรคะ
อันนี้ครับนี่คือโมเดล
โมเดลของลูกเสือนะคะที่คุณพ่อได้ทำขึ้นมาค่ะ
ของลูกเสือ อ่าโมเดลของลูกเสือ อ่านี่
นี่เขาเรียก
เป็นกิจกรรมบุกเบิก
มัน
เป็นกิจกรรมบุกเบิกอ่าหอคอย
หอคอยไหมคุณพ่อ อันนี้เป็นหอคอยนี่เป็นบันได
อ่าเป็นสะพานไว้สำหรับ
สะพาน
ข้ามคลองนะครับข้ามคลองที่เป็นโมเดลที่ก็นั่ง แล้วก็ไว้สอน
นี้นะคะเราก็ขอขอบคุณคุณพ่อกุศลประยูช่วยด้วยนะคะที่สละเวลาให้เราในการสัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ของคุณครูวิลารัตน์วงพานิชนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าสายชั้นป หนึ่ง ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณครูกุศลอีกคนนึงด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณครูวิลารัตน์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอออยากจะสอบถามว่าการใช้ชีวิตของของคุณครูกุศลและการใช้ชีวิตของเพื่อนร่วมงานของคุณครูกุศลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะยินดีนะคะ ก็คุณครูกุศลนั้นเป็น ครูในสายชั้นป หนึ่ง ซึ่งอยู่ใน สายงานของดิฉันนะคะ ก็คิดว่าการทำงานของคุณครูกุศลนั้นถ้ามองภาพรวมๆแล้วแกก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจเป็นผู้เอื้ออาทร แล้วก็ คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน เรื่อง ไม่ว่า คุณครูจะมีเรื่องใด ส่วนตัวหรือเรื่องงานหน้าที่การงาน เช่นว่าเวลาเราบริหารจัดการกันในสายชั้น มีคุณครูในสายชั้นไม่ได้มาเราก็จะจัดครูสายเข้าแทน แล้วคุณครูกุศลท่านก็ก็จะเป็นผู้ อาสา ในการทำหน้าที่ตรงนั้นถ้าท่านว่าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ การทำงานของสายชั้นป หนึ่ง เวลามีกิจกรรมเพราะว่าในสายชั้นป หนึ่งมีคุณครูน้อยค่ะแล้วก็เด็กมันก็เล็กค่อนข้างจะซุกซน แล้วก็คุณครูกุศลก็เป็นผู้ชายคนเดียวในสายชั้นของเรา แล้วก็คุณครูกุศลนะคะ ท่านก็เป็นคนที่แบบ อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ ร่าเริง ส่วน กับการเรียนการสอนของเด็กนั้น ก็เป็นคนที่แบบรักสนุกและเป็นวิชาที่เด็กชอบเกี่ยวกับศิลปะ แล้วท่านก็มีความสามารถในการสอนลูกเสือ การสอนลูกเสือของท่านท่านเห็นว่าเด็กเล็กๆท่านก็จะพูดถึงระเบียบวินัยนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะสอนให้เด็กร้องเพลงการทำความเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องระเบียบวินัยก็ดูแลเรื่องการเดินแถวเด็ก เวลาท่านสอนในห้องเด็กก็จะชอบความด้านด้านตั้งตั้ง ก็พอคุณครูมาก็เฮ้ยเฮ้ย
เด็กจะมีความสุขไปในตัว
อย่าง มีความสุขนะคะ พ่อแม่ญาติเสียชีวิตเราก็จะพาท่านไปร่วม ร่วมสวดศพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาไปคุณครูกุศลแกก็ ให้ความร่วมมือไปกันก็ ให้ความร่วมมือ ไปตลอดทาง
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณครูหรือว่าหัวหน้าสายชั้นของคุณครูกุศลนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันหากเราพร้อมใจกัน พลังที่เล็กน้อยจะมีความหมายยิ่งใหญ่อาจมีเพียงคนละสองมือแต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือพลังแห่งความดีจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Life has no limit.